แล้วกูเลือกก่อนเลยนี่ พวกกูแม่งอีโก้ ใครไว้สัตว์ ไอ้นีออนไอ้นีออน ปังตาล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 าปัง
If you want to put this song on TikTok, you play Lena.
Let's go Let's go TikTok player.
แรกตายได้ไป
What? ลิงกังกู ลิงกังกู What the- ไอ้เหี้ยห้องเหี้ยอะไรเนี่ย
From Thailand.
I'm from Thailand too. I'm Wele. Oh nice. From Thailand four.
I'm Thailand five.
Are you guys Thailand six?
แรงเลยไม่ใครเข้าใจ แรงตาย
โอ้ย ลาวเอาแล้วลาว
ได้ปีเราเออ
เชี่ยเปิดมามันก็แต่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 ใส่เลยสัส First game
ไอคิว stream มันเนี่ย
ไม่ได้ stream แต่กูกดอัดอยู่
ซื้อซื้อซื้อ
เหี้ยอยากเอา
วันธรรมดาในแรงกว่าเราอะ
ไอ้แบกดูนี่
ขอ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  ได้อัพปะได้อัพปะ
อัพดีอัพเต็มเลย
เวเล buy new skin bro Bundle
โว้
He's so rich bro what the fuck
I'm poor now bro. No money no money anymore. เฮ้ย no money no honey วะ กูเพิ่มเสียงเลย
หมายครับ บอกครับ
すぐ戻る
เอ เอ นะครับ
เอครับเอครับ จัดไปครับ
อยู่ครับ ขึ้นแหลมขึ้นแหลมปะ โอ้ยมาแล้ว
I'm help I'm help.
โอ้โหเลือด
All that, all that, all that.
โอ้ย nice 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 nice
เกินไปว่ะ
เกินไปว่ะ bro
โอ้ยคนไล่นอกคนไล่ thai นี่
นี่นะคนคอมเมนต์มันมาเล่นใน thai
โอ้ย มันกูด้วยกันกูเช็คแล้ว นี่ดีกว่ากูไป กูไปแต้แต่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 ดีกว่า
すぐに戻るよ。
อุ้ยมันซื้อเกาะ
ไม่ต้องมาลงท่อมานะ
อ่า Reyna low.
敵残りいち名。
Nice.
ไฟโคมา
Lucky lucky.
No lucky, no lucky.
Yeah, I'm lucky bro.
You คม you คม bro.
ยูโคมาทูทูทูซาฮูระ
สิบ
ここに戻る。
เอเอ
เอ้ย
バイバイ。
I'm coming to help ล่ะอุ้ยโหเดือดเกินเดือดไปเดือดไปเดือดไปลูกพี่อุ้ย
three main three main
เอ้ย Cypher very low อ่ะ
นั่งรอเฮีย
หนึ่งมาแล้วหนึ่ง
เอาดิ
Two inside maybe. เดี๋ยวเพื่อนกูเปลี่ยนปืน
One v two situation.
Situation. โอ้โหเฮีย Cypher มันโคตรแม่นเลยวะ
ดูดิเฮียดูหลังสุด
เอ็น ที เอ็น ที เอ็น ที
เอ็นทีเอ็นที
T T.
เอ็น ที ภาษาใต้ต้องพูดยังไงครับ
ครับพูดยังไงครับ
ไม่รู้ไปถามคนใต้
แล้วเองไม่ใช่คนใต้รู้ปะไปเบรกเอาเปล่าเบรกเอาเปล่าเบรกเอาเปล่า
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
มาดิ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 
ใต้จมูกยาว
ทำไมคนใต้จมูกยาวแกเป็นปินอคกิโอหรือเปล่า
ว่าเพื่อ
すぐに戻るよ。
อุ้ยยิงกล้องไม่โดน
B B B B.
น่าจะเข้า B main เยอะจัดกูรอเบรกเลยกูรอปลาเบรกเลยกูรอปลาของเบรกเลย
รออันตีขัดเฮ้ยคิวกลางไม่มีคน
มี Cypher อยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นชิบหายแล้ว ผมว่ามันตีเอว่ะทุกคน มันจะเข้ากลาง
ゆっくりしなって。
เอาที่เบนมันก็ซอ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ว้ามันให้อย่างคมเลยไอ้สองตัวนี้โล
残りいち名。
คนละครึ่งคนละครึ่ง
中央でキャリアダウン。
ไม่รู้อยู่ท่อปะ
I can
ไอ้กันดอมสมบัตินะ
Stop please stop please.
กูเจอคนใต้
แล้วกูเจอคนตาย
กับคนเมียนมา
กับคนมันไม่ใช่คนไทยจริงเห รอ
Stop stop yes yes.
มันบอกว่ามันเป็นอยู่มันเป็นเขมรอะมันบอกเงี้ย
Skibidi nom nom nip nip skibidi nom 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 yes yes.
โอ้ยไอ้ไอ้ตอนเนี้ยมันเนี่ยเจโจใครรับหิมมา
I don't have money Joe drop him นะ
โอ
ไม่ไม่ผมแคป้ตังค์
โซใจดี
ここに戻る。
ผมแคบตังค์มันบอก
เอเอเอ
พิซซ่าอยู่บนรถว่ะพี่บ่าว
พิซซ่าอยู่ในฟลอร์เบกเดินไปเลยเดี๋ยวคิวดูกลางให้
ขวาซ้ายขวา
ว้า
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอืม
มิดมิดมิด
เอามัด
One just one
คิวคิวเบ็ดให้หน่อยคิว
เอาละ
敵残りいち名。あとじゅう秒。
ลงมาแล้ว Nice
โอ้ไหนนะ
แรงไรไม่รู้เรื่อง
เรื่องไรไม่รู้เรื่อง เบกเอาไปเบก
กูบอกโซไนนะมันบอกโอ้แรงไรไม่รู้เรื่อง
แรงไรไม่รู้เรื่องไปเรียกพี่บ่าวมาคุยดิ
เออต้องให้พี่บ่าวคุย ไม่เบียร์ไม่เบียร์ บอกว่าไม่ใช่คนใต้
すぐ戻る。
เอเอเอ
เมาจัดเฮียไซเบอร์เหงาเฮียเฮียเลย
โอ้ยสู้ๆนะแชมเบอร์เอ้ยไซเฟอร์
สู้นะครับ
เบกสองคนเบกสองคนยืนยืนสองคนเลยตรงนี้ยืนสองคนเลย
มาแล้วหนึ่ง
เบกนั่งลงเบกเบกนั่งลง
ไปแล้ว
ไปเบกออก ช่วยเพื่อน
ว้า
敵残りいち名。
ในซ้าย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 
ブレーキかけるよ。
ขออะไรไหม
อุ้ยสกินใหม่
ありがとう。
สกินไรนี่โอ้
อุ้ย
ทำไมภาพมันแตกจังวะเฮีย
แต่ใต้ไม่มีแบบนี้นะ
มันจะมีได้ยังไงวะ
คิวกูเห็นมึงหายตัวด้วยอ่ะ
撃たれるより私に尻を叩かれる方が
มันบอกว่ามันบอกว่าที่ใต้ไม่มีแบบนี้นะ
ฟัก
มันจะมีได้ยังไงวะ
มึงหายตัวด้วยอ่ะคิว
หายตัวกูออกไปข้างนอกกูออกไปนอกโดเมนอะดิ เอเลน่ามันสุดโหดเลยวะ ไปแกกระปูไป
行ってくる。
เฮ้ยโอ้โห
B でキャリアダウン。
ฮึจ้ะฮึจ้ะอะไรเฮียยิงไม่โดน เค โอ น่าจะแปดสิบ ไปกูมาช่วย
แย่แล้ววะ
ไปกูมาช่วยแล้วไปแข็งใจไว้
キャリアダウン。敵残りいち名。
เอสเอสเอสเฮีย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 
เฮ้ยมันมันจีเอสมันจีเอสแย่งมันแย่งมัน
มันขัดขวางเพื่อนมันขัดขวางเพื่อนเออขัดขวางเพื่อน
เฮ้ย
ไปไปไปไอ้กระเมียนไปโอ้
เฮ้ย
โอ้ชีดมันเพื่อนยิงอย่างเดียวเลย เพื่อนมันสุดโหด
よし行こう。
เฮ้ยได้โชว์แล้วเว้ยได้โชว์แล้วเว้ย Eco Killer เฮีย
เป็นหน้าเมนให้ได้นะ
ไม่มีใครเลยว่ะเพื่อนเอ้ยมีแล้ว
敵残りいち名。
มัน หน้ามึงไปนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อมันแท็บไงคิว
วันแท็บ
目を
nice วันแท็บค่อนข้างที่จะสุดโหดเลย
นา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 
ต้องสู้ว่าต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 า
มีมีมี
กูไม่เจอใครอีกแล้วอะไร
บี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 
เหงาจัดไม่มีใครเล่นกลางเลยเหรอวะกูยิงโดน
ยิงไม่โดนโดน
เฮ้ยกูยิงโดนโดนไปยิงไม่โดนมันโอ้มันเข้ามาแล้วเวกมันเข้ามาแล้วเวก
หมายเบียร์หมายเบียร์
B でキャリアダウン。
กูเปลี่ยนปืน
残りいち名。
เอาไปดิเฮียตายทีละคนดีตายทีละคนดีตายทีละคนดีมาดีมาดีสัตว์ไปตายทีละคนดีมาดีมาดีมาดี
ไถ่เว้ย
เดินถ่ายเว้ย
กันไม่กันไอ้เหี้ย
กูบอก
ปีศาจมาล่าเนื้อ
What the
ก็มันเป็นแค่เหยื่อให้กูล่า
เอียมันเป็นแค่เหยื่อให้กูล่ามันเป็นแค่พาให้กูสักอะ
เออไม่แค่ผักให้กูต้ม
เฮ้ย มันเป็นแค่ขนมให้กูกินอะอุ้ย
โอ้ยมันเป็นแค่
มันเป็นแค่
ปฏิทินให้กูฉีก
โอ้ยมันเป็นแค่ อุ๊ยสองตัว
อะไรคิวทำอะไร
กูตกกูตกกล่องไปกูตกกล่อง
ไปเลยเป็นให้ได้นะ
Wait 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 ไม่ต้องแฟตไม่ต้องแฟต no flag no flag
เบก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 จังหวะหนึ่งไงจังหวะหนึ่งสองสาม อ่าทุกคนออกมาเร็วทุกคน
ブレーキかけるよ。
ทุกคน
สองตัวสองตัว
残りいち名。
โอ้ยเชี่ยโซว่านี่มันคมนะเนี่ย
よし行こう。
คนเหลือน้อยสัตว์ เฮ้ย
เอ้า
อ้ามันโลมาก
前半最終ラウンド。
ไอ้ต้องมี operator operator แล้ววะเบก เบกเอานี่ไปเบก
いいもの買ってよ。装備がいる。
เฮ้ย what the fuck
スパイクを設置。
จะโดนไล่ไปไหนเนี่ย รู้
มีหลังกล้องมีหลังกล้อง
ก่อนวันทองจะโอ้
最後の一人だ。
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งเข้าอย่างนี้ทุกตานะไอ้สัตว์เราไม่ชนะมันหรอก
นี่ครับ
เอตีเอตีเอตี
ไม่ที่มันเข้าอย่างนี้ได้ที่มันเข้าอย่างนี้ได้เพราะมันมีติ เค โอ แค่นั้นเอง
攻守を交代。
กูโดนมีดปะเนี่ยไอ้สัตว์กูว่าแล้ว
เรียบร้อยไอ้สัตว์
ไปเลยเหี้ย
ไม่ต้องมีหรอก
ไม่น่ารู้เล่นน่ารู้
โลจริงเปล่าโลจริงเปล่า โลจริงไอ้สัตว์วอวัน elbow one elbow elbow
One side one two side two side one elbow one
หายเร็วชิบหายเร็วชิบหายเราทุกเรา ทุกเราทุกหมู
เอ้าไอ้สัตว์ปืนเดียวกันสิ
เดียวกันนะดิ
ดีเหรอ
เบกดักเบกดักเบกดัก เบกต้องช่วยเพื่อนวะ สู้คม คนใต้มีปืน
โอ้ย
โดนตายเก่า
โลโลโล
One heaven one heaven อ๋อ two โอเค
ผมรอระเบิดนะ
มันรอระเบิดอะเบคเบคเบคต้องต้องเล่นคนเดียวอะ
ชิวๆเลย
เฮ้ยชิวๆเลยเบค
เค โอ one shot
โอ้ยโอ้ what the fuck
これで終わり
เพื่อนไป
นิ่งทารุว่ะนี่ไงเบค
ไปดิปืนใหม่
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนต้องใช้ให้ทุกปืนวะ
จะแรงนะ
ไอ้เหี้ยเงินหมดซื้อ op ไม่ได้อัพ op ไม่ได้ <laughs> op ยังไม่ได้อัพออปเรเตอร์มีอ่า careful mid
ไง
I'm going I'm going heaven
ไปแล้วหมดแล้ว
それじゃ
เฮ้ย
ごめん
เบอร์เดทนะใครใครเบอร์
鈍らせる
ไปไปนะ
กันเลย
敵残りいち名
เมยสัตว์มอง map ข้างบนอยู่เดี๋ยวโบ careful shotgun นะ nice
ตาท้ายแล้วล่ะ
ตาท้ายแล้วล่ะ
เพื่อนคิวเพื่อนคิวเอาไหม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ What's your name ล่ะ
ลิงกังกู้
ลิงกังกูลิกูลิกูลังกังกังกิงกังกู
ชื่อปีโป้
ปีโป้เหรอโอเคปีโป้
โอ้ยชื่อแมวที่ไหนเนี่ย
ชื่อนักมวยเลยวะ
นักมวยชื่อปีโป้ด้วยเหรอนั่นมันอิปโป้หรือเปล่าอืมหลบได้แล้วผมไป heaven
ここに戻る。ゆっくりしなって。
เฮ้ยไปไกลไกล
ここ。
ปืนอยู่นี่ครับ
เป็นของผม
เอาไปเลยครับผมเล่น shotgun
เรายึดที่นี่แล้ว
เราอยู่ที่นี่ไว้หมดแล้ว
แล้วเป็นยังไง
แล้วเราจะไปไหนต่อดีตามผมมาอ้าว
ไปไปน้ำครับหน่อย
ขวาชิดขวาชิดชิบหายแล้วไปชิบหายแล้วไป
One ten, one ten, one ten.
นี่เรามาดิเพื่อกูจุ่มสี่นัดนะ
กลับมาเอได้กลับมาเอได้
最後の一人だ。
ไม่สามารถอ้าวเอ็นที่ครับ
เมื่อวานนำทัพไปผิดทางเลย
นำทัพไปตายหากันหมดนะ ตายกันเม็ดแล้ว
เพื่อนเพื่อนเป็นคนไหนครับเพื่อน
เพื่อนเป็นคนกลางครับ
กลางเหรอครับ
ครับผม แต่มีเพื่อนเป็นคนใต้เหมือนกัน
เป็นคนซ้าย
อ่าเป็นคนขวาสวยครับ
ผมอีสาน
すぐ戻る。
โดนโดน
แล้วล่ะ
チャージ切れ。
มีมี
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเป็นราวอะ
แล้ว
アルティメット準備完了。
เลน่าต่อ
残りいち
ต่อเลน่าต่อไปด้วยกันเลน่า
ここに戻る。
ลงมา
まとめてきな。
โดนตีน โดนคิวแลม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
仲間のところに
ดีครับ
ดีดีครับ
เสียงรอจังพอ
เสียงรอยจังครับ What the fuck บักแคท <laughs> บักแมว ไอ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 เลน่านี่ชื่อแมวเอ้ย
มาแคท
บักแมว
โอ้ยเจอแอดหนึ่งแอดหนึ่ง
What the fuck